อืมมาแล้ว คุณนาย อ่ะ
ด้วยนายคชาคุณวุฒิวงศ์เจ้าสัวผู้ล่วงลับมีความประสงค์ขอยกมรดกจำนวน เก้าหมื่น ล้านบาท
ยกมรดก
ให้กับลูกชายที่หายสาบสูญไปจึงมีคำสั่งให้ทุกคนออกตามหาโดยทายาทตัวจริงจะมีปานแดงรูปหัวใจบริเวณเหนืออกด้านซ้ายขอให้ทุกคนเร่งออกตามหาโดยมีเลขาของผมเป็นผู้นำทีมปฏิบัติการครั้งนี้
อ่ะ story คุณนาย ตามหาลูกชายละ เออ แก้วปิ้งไก่ เอออ่ะ ทำไมชุดหลายสีจังมี story ต่อใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวฟังเขาเล่าเรื่องก่อน อื้อหือแรงมาก คือลูกสาวเต้นสู้ตายมากอ่ะ
อี แก้
เออ
วปิ้งไก่
อ่ะห
เพลงนี้ฉันเคยเต้น
ืย หอมลืมชะขายอยู่แถวไหนเนี่ย
ขายวัดมะวึง
โอ้โห
ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลามราคา ไม่แพ
โอ้โหท่ายิ้มเลิศมาก
ง มาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ
อื้อหือ
ช่วยซื้อหน่อย
สะบัดสุด
เจนิดน้องอีที่อาลุงคำปลาน้องจ๋าพี่จอยช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละดอยไม่แพงหรอกพี่ อ
ขายไก่แล้วขายไก่แล้ว
ีแก้วปิ้งไก่
อื้อหือนักร้องเสียงดีมาก
หู
คุมเสียงดีมาก
ควันคลุ้งชะขายดีไหมจ๊ะ
ขายดิบขายดี
สาวๆผมบ๊อบ
ชื่อกระชดตอนนี้แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง
อย่าทำหน้าเหนื่อยลูก
อีแก้วมาแรง
โอ้โห
ไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อมาแถมมาอย่างไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้านเนื้อมันอร
เออ compose นี้สวย เออเออ่
อย ผ่านไปผ่านมาเท่านี้จะซื้อบังซีจะซื้อหนูหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
อืม คือจริงๆอ่ะแดนเซอร์ผมบ๊อบนี่คือเปรี้ยวแซ่บมากนะ
ไม่แพงหรอกพี่
ชุดแดนเออชุดแดนเซอร์อ่ะเขาพยายามให้แบบว่าเน้นสีสันเยอะๆเพื่อแบบ เพื่อให้มันดูแบบดูดูแรงดูแบบว่าดู ดูจัดจ้านนะนะ แล้วก็แบบชุด นักดนตรีก็พยายามให้มันดูเป็นแบบเออแบบดูเป็นเด็กแว้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตอนนี้ยัง ยังไม่โยงถึง story ในช่วงแรกนะ อ๋อ
อี แก้ว
เออเนี่ยตรงเนี้ยเสียงดีมาก
กา
อะยังหมดเสียละเสียดายจริงแหละ
อืม
ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี
ถูกต้องมากเลยนะที่ฉากหลังแบบเป็นแบบเป็นรูปวัดอะเป็นแบบ
้แซ่บอีหลี ไม่มีใครแซ ง อีแก้วมาแร
วัดมะวุ่ย
ง ไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อมาแถมมาอย่างไม่อันซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย
ถูกต้องมากเลยที่ให้น้องแบบ น้องชุดสีฟ้าเนี่ยแบบว่าเป็นตัวนำ
ผ่านไปผ่านมาเท่านี้จะซื้อบังซีจะหนูซื้อหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
เพราะว่าแรงดีมาก ตลาดแตกแล้วทุกคน เออ
ไม่แพงหรอกพี่
อื้อหือท่านี้ เอาคุณนายมาแล้วคุณนายมาเก็บค่าตลาดแล้ว story แบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อนอะไรมากแต่ว่า ดูรู้เรื่องดี เออ มีความ comedy นิด
ไม่ว่าลูกแม่จะเป็นอะไร ขอแค่ลูกได้กลับมาอยู่กับแม่ก็พอนะ แก้วลูกสาวแม่
ๆเห็นไหม นางเน้น comedy เยี่ยม